อ่าสวัสดีครับโมเมโรซ่านะครับผม วันนี้เดี๋ยวมารีวิว อ่าหลังจากออกไปทดสอบประมาณ หลายรอบแล้ว ก็เจ้าคันนี้นะครับ Lifan สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับผม อ่าเป็นโซ่ราวลิ้น เป็นโซ่ราวลิ้น balance shaft นะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ มีตัว balance shaft นะครับ อ่าสำหรับเครื่องสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับตัวนี้ ก็ออกไป test เรียบร้อยนะครับผม เมื่อวานกับตอนเช้า ออกไป test มาสองรอบ ก็ปัญหา อ่าตอนนี้ก็คือยังยังยังไม่มียังไม่ค่อยเจอนะครับผมว่าอ่า ปัญหาที่ที่ที่เจอก็คือจะมีแค่ อ่า เรื่องน็อตครับผมยัง ขันไม่แน่น ก็เลย ดังนิดนึง เดี๋ยวนี้ก็แก้ไขไม่ไม่ไม่น่าใช้ปัญหาครับผม เดี๋ยวแก้ไขแก้ไขได้ตัวนี้ แล้วก็ อ่า เรื่องความร้อน เรื่องความร้อนตัวนี้ครับท่อกับเบาะนะครับผม แต่ท่อเรา ยังไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นแค่ดัดดัดเหล็กเป็นทรงนะครับเพื่อที่จะเอาให้ไปให้ร้านทำนะครับอันนี้ก็แก้ขัดไปก่อน ใส่ลอง test ก่อน แต่ถ้าเกิดเป็นท่อเลสหรือว่า เป็นท่อที่เราทำอาจจะ ร้อนน้อยกว่านี้นิดนึงครับหรือว่าถ้าเกิดร้อนแล้วผมจะใส่เป็นพัดลม อ่าติดเป็นพัดลม ตรงนี้ครับผม แล้วก็หรือไม่ก็อาจจะเป็นคอท่อเลสแล้วก็พันผ้า พันผ้ากันร้อนนะครับผม ผ้าเหมือนพวกที่ฮาร์เลย์เขาพันกันแล้วก็ เอส อาร์ พันกันนะครับ ใส่ตัวนั้นไป อ่าเดี๋ยวมาให้ดูระบบ สตาร์ทนะครับผมสวิตช์สตาร์ท สวิตช์สตาร์ทของเรา จะมีตัวนี้เป็นตัวระบบไฟนะครับผม กดปุ๊บไฟทุกอย่างก็จะ ติด อ่าตัวนี้เป็นคล้ายๆเหมือนเป็นตัว on off ครับผม กดปุ๊บอ่าตัวนี้ก็คือไฟเกียร์นะครับ อ่าเดี๋ยวนะอ่าหนึ่ง นะครับสอง สาม สี่ ห้า โอเคปลด สี่ ครับสาม สอง หนึ่งแล้วก็งัดศูนย์นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับเปิด on ปุ๊บ on off ปุ๊บกด เรียบร้อยติดแล้ว เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ท่อทดลองนะครับผมเดี๋ยวเราไปสั่งทำนะครับผมท่อ ให้ดีกว่านี้ครับให้เสียงนุ่มกว่านี้ แต่ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมพูดถึงเสียงมันดังกังวานดีผมก็ชอบนะครับ อันนี้ก็มารีวิวระบบสตาร์ท กับ ปัญหาที่เราเจอนะครับมันมีอะไรบ้างก็มาเล่าให้ฟัง แต่ว่าตัวนี้โหวิ่งดีมาก สับเกียร์โคตรมันเลยครับผมตัวนี้ อยากให้ลองครับผมตัวนี้ ตอนนี้มีเพื่อนถามมาเรื่องราคานะครับราคาผมยังจะไม่ ไม่อัพนะครับผม ยังไม่แจ้งราคานะครับเดี๋ยวอีก อีกไม่กี่วันนะครับผมเดี๋ยวทำสีเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็จะแจ้ง ทำคลิปแจ้งนะครับผมทำคลิปแจ้งราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้ Lifan สองร้อยห้าสิบ อ่าซีซีนะครับผมโซ่ราวลิ้น balance shaft ด้วยนะครับผมตัวนี้ เป็นโซ่ราวลิ้นนะครับผมไม่ใช่ก้านกระทุ้งนะครับผม เป็นสตาร์ทมือด้วยนะครับ อ่าสำหรับสเตอร์นะครับสำหรับสเตอร์ตัวนี้ก็คือ ก็เกือบจบนะครับผมเดี๋ยวไปไล่ปลายให้ เล็กเล็กลงอีกนิดนึงครับผม ให้เล็กลงอีกนิดนึงรู้สึกว่าตอนนี้มันก็จะ สับเกียร์ถี่ไปนิดนึง แต่ก็ขี่ได้นะครับผม คือไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่ผมอยากให้มันแบบว่าเดินยาวๆอีกนิดนึง มันน่าจะดีกว่านี้นะครับผม ระบบช่วงหน้า ช่วงหน้าก็จะเป็นเป็นคลัตช์ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกแล้วริมสุดก็จะเป็นคันเร่ง rack ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับผม rack ตัวนี้นิ่มมากครับผม balance ศูนย์ดีมาก ไม่ไม่ไม่อ่าลงหลุมตกหลุมไม่ไม่สะบัดนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้ Lifan สองร้อยสิบก็โอเคนะครับผม ซีซีขนาดนี้กับ ใช้ rack ตัวนี้ครับ ชุดโครงนะครับผมชุดโครงก็ตรงนี้นะครับผมฝาข้างจะใส่เป็นตัวปิดฝาข้างแล้วครับผมแล้วก็เจาะรูนะครับมันจะเพิ่มความแข็งแรงไปให้อีกนะครับของตัวโครงนะครับมันจะล้างกันนะครับผม ก็จะล้างกัน ตอนนี้เรายังไม่ใส่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถอด แล้วก็มาขัดนะครับผมผมก็เลยยังไม่ยังไม่ใส่นะครับเพราะว่ามันจะขัดยากนะครับถ้าใส่ใส่ไปแล้ว บอกครับว่าสับเกียร์นี่โดดทุกเกียร์ครับเครื่องเดิมๆคาบูเดิม ขี่มันมาก สำหรับเจ้าตัวนี้ นี้พี่โชคเขา เดินระบบไฟให้เรียบร้อยมากครับผม งานดีนะครับผมสมราคานะครับ พี่แกเดินงานเนี้ยบมาก ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม เดี๋ยวต้องได้ใช้บริการพี่เขา อีกหลายคันเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้พี่เขาเดินไฟให้ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วรีวิวไปหลายครั้งละ สวิตช์นะครับเวลาปิดสวิตช์ปุ๊บ กด ออฟปุ๊บ ตัดไฟ ก็ขอฝากด้วยนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผม แต่คลิป อัพราคาละเครื่องนี้ เดี๋ยวรออีก รออีกสักพักนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ชมนะครับผม เอาวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ